ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาสวนเช้าหน่อยนะครับพอดีจะมารับหลานไปงานบุญนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูแม่ ที่ ทับเจ้าสาเด็กเสิร์ฟนะครับในล็อกที่สวนนะครับไปไปดูนะครับ ก็ ของผมจะ งดรับฝากผสมแล้วนะครับ เพราะว่ามันแม่ไก่ที่รออยู่มันเยอะนะครับตอนนี้ ก็ ตอนนี้ก็เหลือแม่สุดท้ายนะครับที่รับฝากผสมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเอามาอีกเดี๋ยวมันจะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ ก็ยังไงไปดูแม่ไก่กันนะครับที่ เอามาฝากผสมนะครับ ไปดูกันครับ ตัวนี้จะเป็นนี่นะครับ ส่วนนี้ผมจะเอาแม่ไก่มานะครับมา ไว้เป็นล็อกนะครับว่าเอาเจ้า สาเด็กเสิร์ฟมาใส่นะครับ ตอนนี้จะมีอยู่ แปดล็อกนะครับที่ทำไว้ที่สวนนะครับ อ่า แล้วก็จะมีตรงนู้นนะครับ นะครับโซนโซนนู้นนะครับ โซนนู้นจะเป็น ไก่รุ่นนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ ก่อบล็อกนะครับมันจะเป็น ใช้ไม้อยู่นะครับ นะครับ นะครับ โซนนู้นนะครับเพราะว่า ปกติจะเอาไก่รุ่นนะครับ สักสามเดือนครึ่งถึงสี่เดือนมาปล่อยนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็รอ แบ่งท่านที่จองไปก่อนนะครับ ถ้าเหลือจากนั้นก็จะเอามา ปล่อยไว้ตรงนี้นะครับ ทั้งลูกเยียทองนะครับแล้วก็ ลูกสาเด็กเสิร์ฟนะครับ ดู แม่นี้เอามา ผสมนะครับกับ สาเด็กเสิร์ฟที่ล็อกที่ล็อกสวนนะครับ นี่เริ่มไข่แล้วนะครับ แม่นี้เป็น สาย ปฏิวัติฟาร์มนะครับ นำเข้ามานะครับ ก็ เดี๋ยวปลายปีนะครับ จะมาลุ้นผลกันนะครับ วันนี้มาเช้านะครับ นะครับ อืม แม่ปฏิวัติฟาร์มนะครับ ก็แม่พันธุ์จะ หมุนเวียนมาทับนะครับผสมเจ้าสาเด็กเสิร์ฟนะครับที่สวน ครับ อันนี้เริ่มไข่แล้วเดี๋ยวก็ ค่อย บำรุงแม่ต่อไปมานะครับ นี่อันนี้ แม่เยียฮอดนะครับ ตอนนี้ปล่อยไว้ข้างนอกนะครับ หลังจากนำมาชุดแรก เหลืออยู่สามตัวนะครับ ลูกมันนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มอ่านะครับน่าจะเริ่ม ใกล้จะพร้อมผสมนะครับ เริ่มร้องสตาร์ทแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยบำรุงนะครับเพราะว่ามันจะมีแม่ที่รอผสมในล็อกอีกนะครับ ชุดก่อนได้ไปสามนะครับเพราะว่าน่าจะ แมวนะครับ ขโมยลูกไก่ไปนะครับ ก็เลยได้ไปเอาไปเลี้ยงอนุบาลที่บ้านสามตัวนะครับ อันนี้จะเป็น อ่า ตัวนี้ นำเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็ กำลังจะไล่แข็งนะครับ เป็นอายุดีแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเริ่มไล่แข็ง ตอนนี้ก็จะนำมา ถ้าตัวโตๆก็จะนำมาไว้ล็อกที่สวนหมดนะครับ ที่บ้านจะอนุบาลแค่ไก่เล็กนะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มพร้อมแล้วนะครับ ก็จะมีแม่ฝากผสม เดี๋ยวนะครับ แม่ฝากผสมอยู่หนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้คือปิดรับฝากแล้วนะครับ ต้องรอ แม่ชุดเก่าๆ เสร็จก่อนนะครับ อย่างเจ้าสาเด็กเสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวไปดูล็อกนะครับ อ่าครับนี้แม่ฝากผสมนะครับ ตอนนี้กำลังรอ แม่สุดท้ายนะครับที่รับฝากนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต้องรอ ร้องรอสมบูรณ์พร้อมนะครับ เดี๋ยวตัวเดียวนะครับแม่นี้ฝากผสมนะครับอันนี้ปิดรับก่อนนะครับ นั้นก็จะเป็นไก่ รุ่นนะครับ อ่า นี่จะเป็นไก่รุ่นนะครับ นี่อีกชุดหนึ่งนะครับนี่ตัวเมียนะครับ นี่จะอยู่ข้างบนนะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้ก่อนนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับ